ครับผม สวัสดีครับ ผมวิทย์สหไทยเซลขอนแก่นนะครับ ตัวแทนจำหน่ายเครื่องเสียงแบรนด์เนมชั้นนำนะครับ ก็วันนี้จะพามาดูนะครับไมโครโฟนระดับโลก 2 แบรนด์เนมนะครับ ยี่ห้อตัว S เหมือนกันเลยนะครับ ก็คือ Sennheiser นะครับ เป็นแบรนด์ยุโรปของเยอรมนี แล้วก็ Shure นะครับ เป็นแบรนด์อเมริกา ก็ของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ก็ ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่า 2 ยี่ห้อนี้เนี่ย ถ้าจะพูดเรื่องไมโครโฟนไร้สายนะครับ เทคโนโลยีที่ พัฒนาที่สุดเนี่ย ก็จะมีแค่ 2 ยี่ห้อนี้เลยในระดับ world class เลยนะครับ ระดับโลกที่ใช้กันก็จะมีแค่ 2 แบรนด์นี้ สมัยก่อนอาจจะมี AKG อาจจะมีAudio Technica อาจจะมี Electro Voice หรือ Audix หรืออะไรที่พัฒนาแต่ว่าณปัจจุบันเลยเนี่ย พัฒนาที่สุดเนี่ยมีแค่ 2 แบรนด์นี้นะครับ เรื่องไมโครโฟนไร้สายนะครับ ก็จะเห็นได้จากคอนเสิร์ตดังๆในต่างประเทศที่ใช้กันก็จะมีอยู่แค่ 2 แบรนด์นี้เท่านั้นเลยนะครับ เพราะว่า พัฒนาสูงสุดและไม่มีคู่แข่งที่จะ มาพัฒนาเพื่อแข่งกับ 2 เจ้านี้มีอยู่แค่ 2 เจ้าเลย ที่เหลือที่ขายๆกันอยู่ก็จะเป็นเทคโนโลยีทั่วๆไป wireless ทั่วไปเลยนะครับ แต่สำหรับเทคโนโลยีที่ล้ำๆรุ่น top ระดับ world class ใช้กันเนี่ย ก็จะมีอยู่แค่ 2 ยี่ห้อนี้เลย Sennheiser กับ Shure นะครับ ก็หลักๆเลยก็วันนี้จะพามาดูในรุ่น ที่เป็นคู่ชกกันนะครับ ในรุ่น ถ้าระดับ Professional เนี่ย เราก็เรียกว่ารุ่นเริ่มต้นของทั้ง 2 ยี่ห้อ แต่ถ้าระดับ Prosumer หรือมือสมัครเล่นกึ่งอาชีพเนี่ย มันก็จะมีรุ่นที่เล็กกว่านี้ทั้งของ Shure แล้วก็ของ Sennheiser นะครับ แต่วันนี้เราจะพูดถึง Professional ก็คือมืออาชีพเลยที่ใช้งานกันเลยนะครับ ก็ตัวแรกเลยจะเป็น Sennheiser EW100 G4 นะครับคลื่นความถี่ใหม่ กสทช นะครับ Sennheiser ตัวนี้ 748ถึง758 นะครับ ส่วน Shure คลื่นความถี่ใหม่ กสทช เหมือนกัน 748ถึง758 และ 600 600 600 กว่าเนี่ยฮะประมาณนี้นะครับ ผมจำชัวร์ๆไม่ได้แต่คือ Shure เนี่ยจะได้ 2 ช่วงในตัวเดียว แต่ Sennheiser เนี่ยได้แค่ช่วงเดียว ก็จะได้อยู่แค่ประมาณสัก 10 กว่าตัวที่ใช้ร่วมกันได้ แต่อย่าง Shure ตัวนี้เขา confirm มา 20 ประมาณ 20 กว่าตัวนะฮะ สำหรับ Shure SLXD นะครับ ก็หลักๆเลยก็จะคู่กันเลย 2 ตัวนี้ที่ เป็นคู่ชกกันเลย แล้วก็เป็นรุ่นที่ยอดนิยมที่สุดเลยที่ขายเยอะเยอะที่สุดเลยนะครับ ก็มาดูกันที่ Sennheiser นะครับ Sennheiser เนี่ย Made in เยอรมันทุกชิ้นนะครับ Made in เยอรมันทุกชิ้น ส่วน Shure เนี่ย Made in China นะครับ แต่ว่าจะ China หรือยุโรปหรืออะไรเนี่ย ก็เหมือนรถเบนซ์นะฮะประกอบในไทย คุณภาพมันก็คือรถเยอรมันอยู่ดีนะแต่ว่าอย่าง Sennheiser เขาอาจจะไม่ได้ global เท่า Shure ก็ผลิตที่โรงงานเยอรมันที่เดียวก็สามารถส่งขายได้ทั่วโลกแล้วก็ไม่จำเป็นที่ต้องมีฐานผลิตที่อื่นนะครับ เพราะอย่าง Shure เนี่ยเขา product เขาเยอะเขาอาจจะผลิต จากหลายหลายแหล่งนะครับ แต่เรื่องคุณภาพเนี่ยจะจีนจะอะไรเนี่ยเดี๋ยวนี้มันเท่ากันหมดละ ส่วนหัวไมค์นะครับ Sennheiser เนี่ย ที่เอามาให้ดูวันนี้ 4 รุ่นเนี่ยเป็น dynamic ทั้งหมดเลย ของ Shure อีก 3 รุ่นก็เป็น dynamic ที่แนะนำ dynamic เพราะว่า ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็รักษาง่ายนะครับ เพราะว่าถ้าใช้คอนเดนเซอร์เนี่ยจะต้อง ค่อนข้าง ดูแล แล้วก็คนที่ใช้งานก็ต้องเข้าใจ ไมค์คอนเดนเซอร์อย่างถ่องแท้ คนที่ mix เสียงให้ก็ต้องเข้าใจการใช้งานไมค์คอนเดนเซอร์แบบถ่องแท้ แล้วก็ต้องอธิบาย คือคอนเดนเซอร์เนี่ยมันยุ่งยากหลายอย่าง คือถ้าจะใช้จริงๆมีนะครับ ในไทยก็มีของ Shure ก็มี ที่เป็นคอนเดนเซอร์นะ ก็ตัวแรกเลยเนี่ย 845 ก็เป็น dynamic นะครับ เป็น super cardioid dynamic 835 เป็น dynamic เหมือนกันเป็น cardioid 935 945 ก็ต่างกันที่ เป็น pattern อย่างเดียวนะครับ cardioid super cardioid แต่ตัวนี้จะเป็นซีรีส์สูงกว่าพวก 800 อันนี้เป็น 900 ซีรีส์นะครับ ส่วน Shure dynamic เหมือนกัน KSM8 dynamic เหมือนกัน SM58 Beta 58 ถ้าเทียบมวยก็ 58 835 Beta 945 นะครับ แบบนี้ ถ้าเทียบกันนะฮะ เทียบรุ่นเทียบราคากันนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ครับผม ส่วนตัว body ไมค์ body ไมค์เนี่ยเป็นโลหะทั้งคู่เลยนะครับ ทั้ง Shure และก็ Sennheiser นะครับ หน้าจอของ Sennheiser แบบนี้ของ Shure แบบนี้นะครับ ตัวฐานนะครับ กระบะฐานนะครับ ของ Shure จะเป็นแบบนี้ ครับ คือถอดแยกชิ้นออกได้นะครับของ Shure ของ Sennheiser ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ของ Sennheiser เนี่ยเวลาถอดไปเนี่ยคือมันเหมือนดึงทั้งด้ามของเขาลงไปเลยนะครับ แต่ของ Shure จะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะฮะ นะครับแบบนี้นะครับ นี่คือของ Sennheiser นะครับ จริงๆมันก็เหมือนรุ่นเดิมที่ใช้กันอยู่นั่นแหละครับแค่มันขึ้นความถี่ใหม่แค่นั้นเอง ก็เลยเอามา compare แต่ว่า Shure เนี่ยมันเพิ่งออก ก็เลยเอามาให้ดูว่า ข้อแตกต่างของ2ตัวนี้มันเป็นยังไงนะครับ ดูจากวัสดุดูจาก เนื้องานเนี่ย จะไชน่าหรือจะเยอรมันเนี่ยไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ วัสดุเนี่ย คุณภาพสูงเหมือนกันทั้งคู่เลย ครับ คุณภาพสูงเหมือนกันทั้งคู่ หัวไมค์ก็เหมือนกันนะครับหัวไมค์ คุณภาพเนี่ยอันนี้ทำเยอรมัน อันนี้ทำตัวหัวเนี้ยของ Shure เขาจะเป็น รู้สึกจะเม็กซิโกนะครับแต่ว่าถ้าพวกด้ามกับเครื่องเนี่ยจะเป็นไชน่า แต่ให้ดูวัสดุนะครับดู grille ดูขั้วต่างๆนะ คือไม่ได้ต่างกัน แล้วอีกอย่างราคาทั้งสองก็เป็นราคาที่ฟัดเบี่ยงกันนะครับ Sennheiser ตัวเริ่มต้นเนี่ย 23,900 Shure ตัวเริ่มต้น 27,900 นะครับไม่ได้ต่างกันเลย 3,000 กับ 7,000 ลูกค้าบอกตั้ง 4,000 แต่ว่า 4,000 ของ Shure ที่ได้มาคือคุณได้ช่วงความถี่เนี่ย2 range นะครับแล้วเวลาคุณเอาไปใช้ร่วมกันเนี่ยมันใช้ได้เยอะกว่า มันมีข้อดีกว่าแล้วก็มีข้อด้อยกว่านะครับ ส่วนตัว เครื่อง ผมเอาตัวเครื่องมาให้ดู ตัวเครื่องนะครับของ Sennheiser นะครับเป็นแบบนี้ ของ Shure ครับ Half Rack ทั้งคู่นะครับแล้วก็ สามารถแพ็คเป็นคู่ได้ทั้ง2อันเลยนะครับเดี๋ยวถอดปลั๊กออกก่อน เสาที่ให้มาก็จะเป็นแบบ quarter wave ทั้งสองยี่ห้อนะครับ นี่คือมวยคู่เดียวกันเลย ด้านหลังเครื่องนะครับก็ใช้อะแดปเตอร์ทั้งคู่นะครับใช้ไฟอะแดปเตอร์ทั้งคู่ นะฮะ output ก็ มีทั้ง XLR balance แล้วก็ phone out ทั้งคู่นะครับ antenna ก็2เสาเหมือนกันนะครับ ส่วน Shure เนี่ยจะเป็นพอร์ต RJ45 แล้วก็ Sennheiser จะเป็นพอร์ตเหมือนแจ็คโทรศัพท์มัน RJ เท่าไหร่ผมจำไม่ได้แต่คือเป็นแจ็คแบบโทรศัพท์สายเขามีให้มาด้วยนะครับของ Sennheiser เนี่ย พอร์ต Data ของ Sennheiser ก็คือพอร์ต LAN ของ Shure ใช้งานเหมือนกันแต่ว่า ข้อได้เปรียบ ของ Sennheiser คือสายมันแถมมาให้แล้วมันก็ไม่ต้องใช้ Hub Switch ในการ group scan นะครับ group scan นี่คือภาษาของ Shure แต่ Sennheiser เรียก เซตอะไรสักอย่างนะจำไม่ได้ แต่ก็คือมันเหมือนกับกรุ๊ปสแกนของ Shure นะครับ ก็คือเสียบลิงก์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 ไปทั้งหมดนะครับ กดสแกนทีเดียวก็จ่ายความถี่ไปหาไมโครโฟน receiver ทุกตัวนะครับ ส่วน Shure เนี่ยต้องใช้ hub switch นะครับ ในการกระจายสัญญาณนะครับ ก็เขาคงคิดมาแล้วว่ามีข้อดีข้อเสียยังไง เพราะว่า Shure ตัวนี้อนาคตมันอาจจะใช้เป็น port อย่างอื่นได้นะครับ เครื่องนี้ก็ให้ดูวัสดุนะครับ ไม่ได้ต่างกันนะฮะ จะเยอรมันหรือ China เพราะว่าแบรนด์เขาเนี่ย Shure เนี่ยก็คือ อเมริกาแน่นอน Sennheiser ก็เยอรมันของแท้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ เรื่องปุ่มวัสดุนะฮะ ครับ ก็เหมือนกันทุกอย่าง ส่วนตัว body เนี่ยพอใส่ถ่านแล้วนะครับ ใส่ถ่านในนี้ผมใส่ถ่านไปแล้ว ทั้ง 2 ตัวนี้เนี่ย Sennheiser น้ำหนักเยอะกว่าค่อนข้างเยอะเลยครับ น้ำหนักค่อนข้างเยอะกว่า ตัว Shure เนี่ยค่อนข้างเบากว่าเยอะเลยนะครับ ถึงแม้จะใส่หัวไมค์เข้าไปแล้วเนี่ย น้ำหนัก Shure ก็ยังเบากว่าอยู่ดีนะฮะ เรื่องความทนทานประกันหลังการขายของ Shure ก็ มหาจักรนะครับ ก็ Shure อยู่แล้วนะครับ ส่วน Sennheiser เนี่ย ตอนนี้เพิ่งเปลี่ยนผู้นำเข้ามาใหม่นะครับ แต่เรื่องประกันเรื่อง service ก็ไม่มีปัญหานะครับ ผู้นำเข้าก็ไม่ใช่หน้าใหม่นะครับ เขาก็อยู่ในวงการมา ก็ระดับ แรกๆของวงการเหมือนกันนะฮะยงเสงนะครับ ก็ห้างดนตรียงเสงนะครับ เป็นผู้นำเข้า Sennheiser เจ้าใหม่ในประเทศไทยนะครับ ก็ขายอุปกรณ์คุณภาพสูงหลายๆยี่ห้อนะครับ พอใส่ปุ๊บ น้ำหนัก ใกล้เคียง ผมว่าใกล้เคียง พอใส่ไปแล้วน้ำหนักใกล้เคียงกัน เพราะว่า ตัว Shure มันมีน่าจะวงจรอยู่ตรงนี้ แต่ว่า Sennheiser มันมาอยู่ในด้ามนะครับ พอใส่แล้วน้ำหนักใกล้เคียงกันเลยครับผม ก็วัสดุนะฮะ ส่วนเรื่องเสียงเนี่ย ก็ถ้าอยากจะลองฟังจะลองเปิดให้ฟังนิดนึง แต่คือ ผมบันทึกผ่านไมโครโฟนของมือถือเนี่ย มันวัดคุณภาพเสียงอะไรไม่ได้หรอกครับ แต่ว่า ก็ เพราะว่าพอผมทำแบบนี้ทีไรก็จะชอบถามว่า อยากฟังเสียง คือจริงๆฟังไปมันก็ไม่เหมือนมาลองด้วยตัวเอง แล้วอีกอย่างครับ ไมโครโฟนเนี่ยนะครับ คือเสียงแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ การตอบสนอง ของไมโครโฟนต่อเสียงของแต่ละคนอีก มันก็ไม่เหมือนกันอีกนะครับ ผมอาจจะร้อง ไมโครโฟน Sennheiser แล้วออกมาให้คนผู้ฟัง ฟังได้ไพเราะกว่าผมร้องไมค์ Shure หรือถ้าเป็นลูกค้ามาลองอาจจะ ร้องไมค์ Shure ออกมาแล้วเพราะกว่าไมค์ Sennheiser อะไรอย่างเงี้ยฮะ คือ โทนเสียงของแต่ละคนก็มีผลกับการเลือกไมโครโฟนครับมันเลยค่อนข้างสำคัญในการเลือกไมโครโฟนผมถึงอยากให้ลูกค้าเนี่ยได้มาลองเอง ทุกตัวเลยที่อยากจะซื้อนะฮะจะได้มา เช็คจะได้มาลองเสียงว่า มันเข้ากับเสียงเราไหมนะครับเพราะว่าไม่จำเป็นว่าคุณซื้อไมค์ Shure รุ่นแพงสุด KSM แล้วมันจะเสียงดีสำหรับคุณบางที เสียงคุณมันอาจจะเข้ากับ SM หรือ Beta มากกว่า KSM นะฮะ เดี๋ยวเราลองเปิดเสียงดูนะครับ ก็ไม่รู้ว่าอัดไปเนี่ยผ่านมือถือไปแล้วเสียงมันจะเป็นยังไงเพราะผมใช้มือถือนะครับอัดคลิปเนี่ย เสียงตัวที่1นะครับเช็คเช็คทดสอบตัวนี้เป็น Sennheiser นะครับ หัวเป็นรุ่น835นะครับเป็น Dynamic Cardioid ทดสอบเช็ค1 2 3ผมพูดชิดไมค์เลยนะครับปากผมชิดติดไมค์เลยทดสอบทดสอบทดสอบ Sennheiser 835 ทดสอบ ต่อไปเป็น Shure นะครับ Shure SM58 นะครับนี้ผมก็พูดชิดปากเลยนะครับแล้วก็ VU ที่ Gain Input ที่ Mixer เนี่ยบวก8เท่ากันเลยนะครับเช็คทดสอบทดสอบเช็ค1 2 3 4 5 Sennheiser Shure Sennheiser Shure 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 Test เช็ค Sennheiser เช็ค 1 2 Shure เช็ค 1 2 Shure เช็ค 1 2 2 ครับก็เบื้องต้นก็ ให้ฟังคลิปกันเท่านี้เพราะว่า ไมโครโฟนถ้าจะซื้อจริงๆก็ ถ้าอยู่ทางไกลอะไรเงี้ยครับ ก็ลองส่งคลิปเสียงตัวเองที่ร้องมาให้ผมช่วยเลือกหรือว่า มาเลือกเองมันก็จะดีที่สุดหรือไปเลือกที่ dealer เจ้าอื่นๆก็ได้นะครับที่เขาจำหน่ายแล้วมีให้ทดลองนะครับ ก็สำหรับ คลิปวันนี้ก็มา compare ให้ดูนะครับว่า รุ่นที่ราคาเท่ากันเนี่ยของ2ยี่ห้อเนี่ย มันมี ฟังก์ชันข้อดีข้อแตกต่างยังไงนะครับเพราะว่ามันอยู่ที่เสียงของคนที่จะใช้ไมค์มันด้วยนะครับ คือ เครื่องเสียงเนี่ยมันอยู่ที่ความพอใจเลยไม่ได้อยู่ที่รีวิวนะครับต้องมาลองเองว่าอันไหนเข้ากับเราแล้วเราชอบอันไหนมากกว่านะครับ ก็คือต้องชอบร้องออกมาแล้วต้องมีความสุขนะฮะ ก็ฝากไว้นะครับถ้าสนใจผลิตภัณฑ์ Shure หรือ Sennheiser นะครับ ถ้าอยู่บริเวณภาคอีสานนะครับก็จังหวัดขอนแก่นนะครับบริษัทสหไทยเซลล์แอนด์เซอร์วิสหรือร้านเมืองไทยโทรทัศน์นะครับก็เข้ามาทดลองเสียงได้นะครับอยู่ต่างจังหวัดจะให้จัดส่งก็จัดส่งให้ได้นะครับ สินค้านำเข้าผ่านกสทช.ทุกตัวนะครับถูกกฎหมายนะครับ บางคนอาจจะไม่เข้าใจว่า ซื้อ สั่งจากเว็บต่างประเทศ Amazon eBay อะไรอย่างเงี้ยนะครับผิดกฎหมายนะครับคลื่นความถี่มีความผิดนะครับ ครับก็ยังไงสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับขอบคุณครับ